ก็บ่มีหนี้บ่มีสินเพราะว่าจ่ายให้เบิดแล้วจ้ะ มาสวัสดีค่ะคุณเพน Good morning อันนี้คุณเพนนี่เพิ่นอยู่อีหยังก่อนเนาะ Manitoba right แม่นจ้ะสวัสดีพี่ตุ้มเนาะจ้ะเนาะพี่โอเป็นจ้าใด กุ้งท่านเดี๋ยวบอกซื่อๆเด้อกุ้งท่านเดี๋ยวเบิ่งอันกุ้งอันนี้กุ้งโอ้ยเบิ่ง ฝนตกแห้งแห้งได้จ้ะเมื่อคืนเนี่ย หมากอันนี้กุ้งโลนบ่บุด ผลไม้ก็สุกฝนเอาไปโพดนี่จ้ะในช่องคุณคิดอะไรอยู่นี่เขาใจกุ้งเขียนบรรยายจ้ะ255คำ English Thai no matter what มันบ่ สวัสดีจ้าคุณสาครยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฝนตกจ้าเพิ่งกลับจากบ้านน้องจ้าจ้าพี่จอมสวัสดีค่ะ Good morning ค่ะแคนาดาเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ correct right see that's why I say anyone call you Tim it wasn't you is Tim Tim สวัสดีค่ะทักทายค่ะ ทักทายนะจ๊ะผิดพลาดก็เอ็ม จ้ะพี่โอแคลิฟอร์เนียราศีไม่ไกลจากอำนาจสวัสดีค่ะพี่โอ ตุกกุมบ่มีหนีแล้วพี่สากร บ่ผิดหรือเปล่าเบิ่งผิดหรือเปล่าเบิ่งผิดปีบ่ หนี้สินกับบ่มีเด้อ พี่ ค่ะพี่ตุ้ม อัน พี่ตุ้ม เอ้ยน้องเห็นคนปีเกิด <laughs> คนเกิดปีงัวหรือปะ เดินทาง จ้าพอคุณ something went wrong like you have some don't have voice at all or ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาบอกค่ะค่ะพี่สาคอนพร้อมค่ะพี่สาคอนพร้อมค่ะ แต่มวนเซยกุ้งซ้ำนี่กุ้งกับมวนได้เด้อกุ้งเสียบอกให้ดีกว่ากุ้งนั่งอยู่เฮียนซื่อๆเนาะจ้ะเนาะ ว่าธรรมดาละจ้าคนเฮาโอ้ create เนาะ กุ้งก็สิเว้าแต่ภาษาอังกฤษแล้วเพราะว่ากุ้งเส้นในภาษาอังกฤษให้กุ้งเว้าโลด เน็ตกุ้งได้แล้วเด้อแม่นบ่ มันติ่งเคียงหรอแม่ จะไปทางใดเนาะ เอ็ม จ้าพี่โอแคลิฟอร์เนียราศีไม่ไกลจากอำนาจสวัสดีค่ะพี่โอ ทุก I M T H I M จ้าพี่จอมสวัสดีค่ะอย่าทิมบ่แม่นติ๋ม right อย่าทิมทิม ผมหนาวจอมพี่ตุ้ม คุณสาคร คุณเดือนไปละบ่ ทักทายกันสบายดีบ่น้อจ้ะ พักผ่อนนั่นน่ะอีก2 นาทีเนาะจ้ะ บัดที่นี่พี่ติ๋มเวลาเฮาไลฟ์เนี่ย1 ชั่วโมงคือ1 ชั่วโมงแม่นบ่พี่ติ๋ม สวัสดีพี่ตุ้มเนาะจ้ะเนาะพี่โอเป็นจ้าใด กุ้งท่านเดี๋ยวบอกซื่อๆเด้อกุ้งท่านได้เบิ่งอันกุ้งอันนี้ขอบคุณจ้ะพี่จอมขอบคุณค่ะพี่ตุ้ม พี่โออยู่ในบอนติจานี่มื้อนี้วันเสาร์พี่โอทำงานบ่จ้ามื้อนี้ พี่เตรียมสบายดีไหมคะสบายดีบ่พี่ตุ้มเป็นจังไดน้อจ้า สวัสดีค่ะพี่ติ๋มติ๋มมาแล้วเด้อจ้าเด้อ welcome ยินบ่หรือยินอยู่ดอก สวัสดีจ้าเพื่อนโอ้โอ้ยพระเจ้ามีเซียวกันเนาะเนาะเนาะเพื่อนเนาะจ้า ทุกคนก็มีย่ามนี่เราก็สิเป็นทั้งยุโรปเข้ามาในหยังสินะจ้ะ ก็สิได้อันนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็สิได้ ลากะขอสวยน้อยนึงนะจ๊ะเนาะแม่นเนาะจ้ะคุณสาครอู้ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆจ้า ก็สวยตามวัยน่าจะดีนะคะเมื่อนี้ฝนตกจากคุณเดือนอยู่แคนาดาอยู่ฝั่งBritish Columbia is like a raining เนาะตอนนี้คือขอบคุณจากพี่จอมขอบคุณค่ะพี่ตุ้ม พี่โออยู่ในบอนติจานี่มื้อนี้วันเสาร์พี่โอทำงานบ่จ้ามื้อนี้ พี่เตรียมนี่หลานสาวเนาะจ้ะแพ้อยู่มาเบิ่งหน้าเฮ็ดหยังแต่ยามนี่สวยบ่นี่แพ้ส่งนี่อีหลาอยากได้บ่ลูกผู้ใดนี่หลาน I don't like to be like to translate อัน กุ้งเงินที่กุ้งเว้าเนี่ยได้สำเนียงจังซี่เพราะว่ากุ้งเงิน ลูกอันสามีเพิ่นอีหลีพี่จอม ก็ใส่ถุงมือนั่นตัวจ้ะก็ใส่ถุงมือเฮ็ดเวียกไหม ใส่ถุงมือ ใส่ กันยานี่แหละจ้ะน้องกุ้ง คน มือเติบ แม่นถูกต้อง เมื่อบ่วอรี่อยู่แล้วเพราะว่ากุ้งสามารถที่ได้3 นาทีเฮาก็โพส3 นาทีเฮาก็โพสจังซี่บ่จ้ะ เพราะว่าหยังพี่ติ๋มของกุ้งอ่ะกุ้งเห็นจ้ากับของพี่ตุ่มเนาะจ้ะเนาะพี่ตุ่มแต่ว่าพี่ตุ่มอยู่เบลเยียมเนาะจ้ะเนาะพี่สาคอนกุ้งบ่ตกใจจ้ะเพราะว่ากุ้งอยู่แบบนี้จ้า Life is a stream too but can have ad in life. Okay, now I understood. Thank you. อันตุลาค่ะทักทายค่ะ Good morning ค่ะสวัสดีตอนเช้าแคนาดาเนาะจ้ะเนาะทักทายกันจ้า Very good, very good.
อ้าวบัดนี้มาดามกุ้งสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ Good morning นะคะวันนี้มาดามกุ้งมาอยู่ในหนามานะจ๊ะหนามาแต่ว่าสิสั่งเพิ่นซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะจ้ะเนาะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวอากาศแบบนี้ต้องกินก๋วยเตี๋ยวจ้ะ แม่นจ้ะน้องจอมเจ้าของบ้านเพิ่น สวัสดีค่ะคุณนักการสตอรี่สวัสดีค่ะ It's right I say like แม่นกุ้งบ่ค่อยสบายใจอีหลีจ้ะไปสั่งมาไว้เด้อจ้ะน้องจอมนี่ติ คนมีวาสนาสวยแบบนี้ล่ะค่ะอีหลีติจ้า สวยแบบใดจ้าแบบกุ้งนี่ติจ้า <laughs> และปีนี้คิดนักพอสมควรไม่ค่อยสบายใจถูกต้อง แม่นปีหน้าได้เอี้ยบอกนางก็สิเบิดปี60จ้ะ It's not 60 day I'm said 90 day I make simple 90 day สวัสดีค่ะพี่อีหลีพี่จอม กระใส่ถุงมือนั่นตัวจ้ะกระใส่ถุงมือเฮ็ดเวียกไหม ใส่ถุงมือ ใส่เทียม สามีเอิ่นทิมทิมแม่นบ่สามีเอิ่นนั่นนะคุณนักการสบายดีเนาะจ้าคุณนักการสบตอนนี้ 9:04 ค่ะ เข้าใจจ้าคุณสาครแม่นจ้าบ่เป็นหยังกับพี่สาคร น้องสาวบ่มาดอก น้องสาวบ่ว่างช่วงนี้น้องสาวสิบ่ว่างช่วงนี้เพราะว่าสิเฮ็ดนักกินแลง สิว่างอยู่อำเภอ ราศีใสค่ะโอ้ทำไมพี่ไม่ได้ยินเสียงน้องโอ้ กุ้งเสียงคนมีวาสนาสวยแบบนี้ล่ะค่ะอีหลีติจ้า สวยแบบใดจ้าแบบกุ้งนี่ติจ้า <laughs> That's what I concerned about. I don't <laughs> คนเกิดปีกระต่ายวาสนาดีจ้าโอ้ขอบคุณค่ะ พี่โอกับปีกระต่าย <laughs> ผมหนา น้ำหนาเนาะจ้าโอ้คักเนาะจ้าคักอยู่จ้าสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะ เมื่อนี้กะ short like can I speak English right? It's real it's make like a short video right? อะไรอยู่ what you think นะบ่จ้า ที่เป็นวิดีโอยาวนะจ้า เมื่อกี้ภาพหยุดโอ้ I know ของกุ้งก็หยุดอยู่ในนี่ขอบคุณนะคะทุกคน มากๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะ สบายดีบ่เนาะจ้า5 ล้านดวงตาสวัสดีด้วยจ้าสวัสดีมากๆค่ะ พี่เที่ยงหนึ่งประมาณตอนเที่ยงมูสิขึ้น3 ทุ่ม เบลเยียมมูสิขึ้นอีกเที่ยงเมื่อนี้เสีย2 ชั่วโมงบ่แค่นั้น พี่ตีต้องถามนะบัดนี้ น้อง คลิปเลี้ยวนี่หมายถึงว่า ยินดีจากคุณจอมขอบคุณตอนนี้คงเห็นดวงตาเดียวเนาะจากเห็นแต่ พี่จอมหรือพี่ตุ่มเนี่ยคงบ่รู้ คงบ่อยู่จ้ะ น้องลองดูทำคลิปเจ้าเพื่อลองรับสตรีม สวัสดีค่ะคุณนักการสตอรี่ Good morning ค่ะ คุณก็สิมาขึ้นไลคือเก่านั่นล่ะ บ่ไปใส่ดอกสิเปลี่ยนเสียซื่อๆ แคนาดาคือกันนี่แหละคนละรัฐจ้ะ แคนาดาประเทศไงที่3นอกจากนะขอตัวก่อนค่ะนอนดู YouTube หน่อย100 ล้านเด้อจ้ะโอ้โหพี่จอม